โอ้ ข้าวเย็นนะฮะกับพี่อุ๊บนะครับง่ายๆนะวันนี้หน้าสดๆเลยหนังหน้าสดๆเลยให้กินข้าวเย็นที่เมืองไทยตอนนี้ประมาณ 18.15 โอ้ยขอบคุณทุกเป้
อร่อยไหมคะน้ำค่ะ
อร่อยค่ะซื้อที่ร้านอาหารคนใต้ที่แฟลต21คลองจันทน์นะคะ เป็นแกงส้มแกงใต้ใส่มะละกอกับผัก ผักกาดดองใส่ไข่นะฮะมื้อเย็นนะฮะ40 บาทแต่ขนมที่ครับเมนูดีมากเลยขนมจาก แม่ครัวคนใต้นะครับซื้อเนี่ยถูกมากเลยเนี่ยอยากกินมากหากินยากมากเลยตอนนี้ชอบกินจากเขาเรียกขนมเลยนะลูกโยน ข้าวต้มมัด อร่อยเจ้านี้อร่อยเพราะว่ามีใส่ถั่วดำด้วยข้าวต้มมัด เม็ดข้าวต้องนิ่มต้องไม่นิ่มต้องไม่แฉะเป็นเม็ดไข่เรียงเม็ดเขาเรียกเรียงเม็ดนะฮะแล้วก็ ไม่แหยะนะฮะและที่สำคัญคือหวานมันใส่ถั่วดำด้วยอร่อยมากใส่กล้วยชอบใส่กล้วยนะครับนี่คือเหมือนอะไรเหมือนข้าวเม่าอ่ะเป็นกล้วยไข่นะฮะก็จะเป็นขนมของคนใต้นะฮะวันนี้ปกติ ก็จะกินหรูนะฮะก็จะมีคนมารับไปกินนั่นกินนี่กินนู่นกินนี่ กินแล้วก็ไม่ต้องเสียตังค์มีเจ้ามือทุกวันนะแต่วันนี้เดี๋ยวจะต้องมาทำคอนเทนต์ก็เลยเอาง่ายๆให้อิ่มท้องไปนะฮะก็เลยกินสบายๆกินเสร็จเดี๋ยวก็ต้องทำงานวันนี้ดึกอีกฮะต้องถ่ายหลายรายการเดี๋ยวแต่งหน้าอีกแล้วพรุ่งนี้ ลุงพลป้าแตนก็จะต้องมาฮะมาไปรับที่สนามบินดอนเมืองเพื่อมาถ่ายคอลลาเจนบำรุงสายตามีลุงพลป้าแตนพี่อุ๊บ แล้วก็ ครูชาไทยจะมาถ่ายกันที่ตอนบ่ายนะฮะตอนบ่ายๆเสร็จวันที่2ลุงพลป้าแตนกลับสกลนครนะฮะก็กะพรุ่งนี้ตอนเย็นก็จะพาแกไปกินข้าวเดี๋ยวกำลังดูร้านก็มีเจ้าภาพแหละ <laughs> แต่เป็นพี่อุ๊บโชคดีเนอะไม่ค่อยได้ควักกระตังมีแต่เจ้ามือมีแต่เจ้าภาพ ก็มีร้านอาหารดังๆหลายร้านนะในกรุงเทพก็จะเชิญไปทานฟรีแล้วก็ถ่ายรูปเราโปรโมทร้านหรูๆเยอะแยะเลยฮะแล้วแต่เราจะจิ้มไปเดี๋ยวดูก่อนว่าบางทีก็อยากส่วนตัวเพราะว่าเวลาไปกินตรงนั้น เราก็จะต้องบางที รีวิว กินไปไลฟ์สดไปกินไปกินไปก็จะมีคนมาขอถ่ายรูปทำไงได้ล่ะคะเมื่อเป็นคนของประชาชนแล้วก็จะต้อง ยอมรับ ในสิ่งตรงนี้บางทีเราก็จะไม่เป็นส่วนตัวก็ถือว่าโอเคนะมีคนรักดีกว่ามีคนรังเกียจ <laughs> อร่อยครับเพราะว่า พี่อุ๊บเองจะไม่ชอบเปรี้ยวมากไม่ชอบหวานมาก แล้วก็ไม่เผ็ดมากเอาพอดีพอดีนะฮะ บางร้านนะโอ้โหเปรี้ยวเป็นก้นลิงเลยบางทีก็เค็มจนก้นจะไหลบางทีก็หวานแสบส่วงทะลวงมาร ไม่ไหวเอาพอดีพอดีเพราะว่า 61แล้ว เราต้องรักษาสุขภาพนี่มะกอดีมากเนี่ยเขาใส่อะไรนะขมิ้นใช่ไหมขมิ้นสีเหลืองๆนะมะกอไม่แก่ไปไม่อ่อนไปเพราะเวลาแกงส้มถ้ามะกอแก่ไปมันก็จะออกแดงๆจะแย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 ะไม่น่ากินนะครับอันนี้ก็บางคนเน้นผักนะฮะเน้นผักผลไม้ขนมหวานก็จะกินเป็นบางครั้งพอเจอเจ้า ที่ชอบก็จะซื้อมาเพราะว่าตอนเด็กๆชอบมากจำได้เด็กๆชอบมากก็เลยแบบซื้อมาตุนไว้ถ้าเหลือก็จะใส่ฟิตไว้ไอ้เนี่ยเพราะว่า ข้าวต้มบางทีถ้าเราใส่ช่องฟิตนะครับ เราจะเก็บได้เป็นเดือนเลยแล้วที่สำคัญพอเอา มาปิ้งนะ จะอร่อยมากหอมหวานเลยปิ้งนะชอบปิ้งต้องปิ้งเตาถ่านนะ แล้วมันจะอร่อยมากหอมมันจะหอมใบตองนะครับบางที นั่งเครื่องบินนะฮะของบางกอกแอร์เวย์มันจะมีข้าวต้มของป้าท่านหนึ่งอร่อยมากแล้วก็จะตุนก็จะ หยิบมาเยอะๆ แล้วก็แอบใส่เอากลับบ้าน บางทีโอ้โหเยอะเลยก็มาแช่ตู้เย็นแล้วหิวเมื่อไหร่ก็เอามาปิ้งกินเขาจะมัดเล็กๆอร่อยฮะของบางกอกแอร์เวย์นะฮะขนม ไอ้อะไรเขาเรียกอะไรขนมกล้วยอะไรนะข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัด
ดีฮะ ชอบที่ผิวเพราะว่าบางเจ้าจะเอาน้ำมันทามันก็จะเปื้อนมือนี้เขาไม่ต้องทาเห็นไหมไม่ทาคือของมันจะอร่อยมันไม่จำเป็นต้องอยู่ที่เปลือกนอกมาอยู่ที่ข้างในคุณภาพดีสะอาดแล้วก็ไม่แพงนะครับตรงนี้ นะเดี๋ยวพอกินเสร็จก็จะทำคอนเทนต์วันนี้ก็คงจะหลายเรื่องนะฮะ 2-3 เรื่องแล้วก็พรุ่งนี้คงจะสนุกสนานเพราะว่ามีลุงพลป้าแตนมา <laughs> นะครับวันนี้หน้าสดๆนะพักหน้ามั่งเนาะสวยมาหลายวันแล้วต้องขอหน้าสดๆมั่ง นะ ขอบคุณ FC นะจากต่างประเทศวันนี้มีญี่ปุ่นมีเกาหลีโอ้ก็เดี๋ยวจะพยายามอ่านรายชื่อให้ครบให้หมดนะฮะเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวจะรีดรายชื่อออกมาก็หลายๆคนก็ดีใจว่าพี่อุ๊บอ่านรายชื่อหนูด้วยอะไรนะอยู่หนูอะไรยูริอยู่ญี่ปุ่น มีอยู่อะไรฟินแลนด์นะฮะก็มีออสเตรเลีย อเมริกาสวีเดน เวเนซุเอลา <laughs> ฟิลิปปินส์ อิตาลีสวีเดนUSA ไทยแลนด์ <laughs> เป็นนางงามเลยเนาะ กินไปเมาส์ไปคุยไปเดี๋ยว จะทำอาหารจริงๆเป็นคนชอบทำอาหารนะเดี๋ยวอาจจะทำอาหารชอบทานไหมชอบทานอาหารอะไรนะพี่อุ๊บจะชอบแบบน้ำพริกกะปิปลาทูชะอมทอด อะไรนะ ไอ้อะไรยาวๆมะเขือยาวทอดชุบไข่มีผักสดแต่ที่หากินยากมากเพราะว่าผัก เอามาต้มแล้วมาอะไรใส่กะทิแล้วก็มาราดกะทินะฮะมันจะอร่อยมากชอบผักบุ้งที่มาผัดกับน้ำมันนะฮะมันก็จะอร่อยตำลึงคือเป็นคนที่ชอบกินผักมากๆกินผักเป็นกะละมังเวลาไปกินขนมจีนน่ะ แม่ค้ามองหน้าเลย <laughs> ตอนเล่นผักตั้งครึ่งกะละมังเลยนะเพราะกินผักแล้วมันก็สบายใจมันก็มีความสุขนะฮะจะไม่เน้นเนื้อสัตว์เท่าไหร่หมูหมากับไก่ไม่ค่อยเน้นฮะผักกินผักเราก็สุขภาพดี61แล้วเนาะเราก็ต้องดูแลตัวเองระบบขับถ่ายเราต้องดีด้วยไม่งั้นก็จะเป็นปัญหาเพราะว่าเราต้องเดินทางทำงานนะครับ
ดูจากยอด
อ่ะเป็นไงมั่งหน้าตาไม่อร่อยนะเนี่ยหน้าตามันเหมือนไม่อร่อยแต่มันอร่อยนะ
เยอะเขาก็ให้ตามยอดไลค์นะ เขาไม่ได้ให้ว่าคุณตาม3 ล้านแล้วคุณจะมาเอา3 ล้าน
ทำอาหารเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวชอบไอ้ทำไอ้นี่ข้าวผัดโบราณใส่ซีอิ๊วดำๆนะฮะไม่ใส่น้ำตาลมากนะนิดเดียวแล้วก็ใส่คะน้าใส่มะเขือเทศหมูนิดหน่อยมีมะเขือแตงกวาโอ้โหอร่อยมากฝีมือพี่อุ๊บนะเพราะเคยอยู่กับคุณป้าคุณลุงเขาเคยทำข้าวแกงขายก็ ครูพักรักจำโดนกระทะปลิวหม้อปลิวจำเกเรเด็กๆไม่ค่อยขี้เกียจนะฮะเขาใช้แล้วเราก็ไม่อยากจะทำหม้อลอยตะหลิวลอยทัพพีลอย <laughs> ก็เลยทำให้เราได้เรียนรู้การทำอาหารมาเยอะแยะเลยนะครับก็ทำเป็นหลายอย่างไอ้นี่จะน่ากินมากข้าวคลุกกะปิโอ้โหของพี่อุ๊บแซ่บเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่างๆจะทำโชว์ให้ FC ทั้งหลายได้พยาธิร้องจัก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  <laughs> นะครับและไข่เจียวของพี่อุ๊บก็มีเคล็ดลับนะไข่เจียวก็ เขาบอกว่าทอดไข่เจียวนะฮะใส่นมสดไปหน่อยก็อร่อยหรือใส่ไอ้นี่เขาบอกเอาข้าวเนี่ย ใส่ข้าวไปนะข้าวสวยเนี่ยอย่างเงี้ยใส่ไปในพอเราตีไข่เสร็จนะฮะใส่เครื่องชูรสน้ำปลาซีอิ๊วดำแล้วก็ใส่ข้าวนี้ไปนะฮะสักประมาณ2ช้อนแล้วทอดให้กรอบให้เหลืองมันจะอร่อยมาก ได้ทราบข่าวมาว่าพระเทพทรงโปรดปรานเมนูนี้มากนะฮะส่วน ในหลวงของเราชอบ ผัดถั่วงอก <laughs> ใส่เต้าหู้ท่านไม่ทานปลานิลนะเพราะว่าท่านเป็นคนแรกที่นำปลานิลมาเลี้ยงในวังจิตรลดาท่านบอกแล้วท่านจะกินลูกของท่านได้ยังไงล่ะท่านไม่ทานปลานิลนะพี่อุ้มเองก็จะไม่กินปลาหมอปลาไหลปลาดุกปลาช่อนเพราะว่าปล่อยปลาพวกนี้นะฮะเราก็จะไม่กินเราถือนะฮะถือว่าตรงนี้เราก็ไม่กินปลาหมอปลาดุกปลาช่อนมา20 ปีแล้วนะครับกินยากนะ เนื้อไก่เนื้อหมูก็ไม่จำเป็นก็ไม่กินกินสัตว์เล็กทะเลอะไรประมาณนี้ <laughs> บางทีไป ต่างจังหวัดเขาก็เอาอะไรอะ ผัดเผ็ดงูสิงมาโอ้ยผัดเผ็ดมันเป็นไอ้นั่นนะมันเป็นสัตว์ที่อนุรักษ์ไว้ไม่ได้ผิดกฎหมายนะงูสิงอะกินไม่ได้นะผิดกฎหมายนะคะบางทีเอาอะไรอะ ลาบกวางมาพี่บอกโอ้ยไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นมีผักต้มจับฉ่ายหม้อหนึ่งฉันก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์แล้ว <laughs> กินผักแล้วก็นะกินผักแล้วก็จะสดใสสวยงามแก่ช้านะฮะตรงนี้มันช่วยชะลอความย่นความเหี่ยวความแก่ <laughs> เดี๋ยวต้องแนะนำ ไอ้นาเบลน้ำเหลืองไหลอะนาง40กว่าเองไม่ถึง50เป็นนางแบบโอ้โหเหี่ยวย่น แฉะ โบตาโหลไปทั้งตัวแล้ว <laughs> นะครับอ่ะกินอีกคำหนึ่งนะ
เกี่ยวกับบากไป ก็ต้อง
แล้ววันนี้ FC ทานอะไรกันหรือยังครับ พรุ่งนี้คงสนุกนะเพราะว่าลุงพลป้าแตนมาที่นี่นะฮะก็คงจะได้ถ่ายงานกันแล้วก็เมาท์มอยกันเพราะว่า มีอะไรเด็ดๆที่จะให้ดูให้ชมกันต่อไปนะครับ โอเค หมดเวลายัง อย่าลืมนะครับฝากอุ๊บวิริยะ ชาแนลนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง Subscribe กันด้วยอุ๊บ วิริยะ ชาแนลและเร็วๆนี้นะฮะ Everywhere is my runway อุ๊บ Model Thailand ก็กับ Family Fashion Week Coming soon see you เจอกันนะครับ บ๊ายบาย งำ
ก็นิยมคนใช้ก็ใช้อยู่